ธรรมะสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงหทัยชนกเปี้ยจันทึก
ธรรมะสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุวภาตีอินทองค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านบางเลน บางเลนวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต 2
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานทำดีเพื่อพ่อปีที่ 18 ปีการศึกษา 2566 ค่ะ ชื่อโครงงานว่าปลูกจิตสำนึกใฝ่ดีน้อมนำหลักพอเพียงค่ะ
ที่มาและความสำคัญนักเรียนบางส่วนมีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ ซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากปัญหาพ่อแม่หย่าร้าง ถูกทอดทิ้งให้อยู่กับปู่ย่าตายาย ถูกเลี้ยงดูแบบตามใจทำให้นักเรียนขาดความรับผิดชอบ ขาดจิตอาสาไม่ตั้งใจเรียน พวกเราจัดกิจกรรมพัฒนาด้านคุณธรรมให้กับนักเรียนกลุ่มเป้าหมายดังกล่าว ซึ่งมีกิจกรรมอยู่แล้วในโรงเรียนที่จะเป็นแนวทางในการที่จะนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียน
สาเหตุและปัจจัยแบ่งออกเป็น2อย่างคือ ปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายในคือ นักเรียนขี้เกียจ เกียจคร้านไม่ตั้งใจเรียนติดเกม ปัจจัยภายนอกคือ พ่อแม่หย่าร้าง ถูกทอดทิ้งให้อยู่กับปู่ย่าตายาย ถูกเลี้ยงแบบตามใจ
เป้าหมายเชิงปริมาณ100%ของนักเรียนโรงเรียนบ้านบางเลน บางเลนวิทยาคาร ได้รับการพัฒนาพฤติกรรมตามค่านิยมพื้นฐาน 5 ประการ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนของโรงเรียนบ้านบางเลน บางเลนวิทยาคาร มีพฤติกรรมในทางที่เหมาะสมเป็นที่ยอมรับของสังคม โดยปฏิบัติตามค่านิยมพื้นฐาน และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เห็นคุณค่าของตนเอง รู้จักช่วยเหลือตนเองและผู้ปกครอง เห็นคุณค่าของเงิน รู้จักอดออมเข้าใจถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ขั้นการดำเนินงานมีดังนี้ คณะผู้บริหารได้มีการประชุมจัดทำรูปแบบการบริหารสถานศึกษาด้วยบางเลนโมเดล สู่การพัฒนาสร้างสรรค์คนดี เพื่อพัฒนาพฤติกรรมผู้เรียนตามหลักค่านิยมพื้นฐาน 5 ประการ โดยมีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างศีลธรรม และคุณธรรม 4 กิจกรรมหลักได้แก่ กิจกรรมทำดีเพื่อพ่อ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดความตระหนักและเกิดจิตสำนึกถูกต้องดีงาม ประกอบด้วยกิจกรรมย่อย 2 กิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมวันสำคัญได้แก่การทำบุญตักบาตรในวันพระและวันสำคัญทางศาสนา การแห่เทียนและถวายเทียนพรรษา กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน 2. กิจกรรมธนาคารโรงเรียนเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้นักเรียนพึ่งพาตนเองได้ เห็นคุณค่าของตนเอง รู้จักช่วยเหลือผู้ปกครอง รู้จักการประหยัดอดออม และการประหยัดค่าขนม นำเงินฝากกับธนาคารโรงเรียน ที่ได้จากการออมเงินอย่างสม่ำเสมอ กิจกรรมค่ายส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้นักเรียนนำความรู้ที่เกี่ยวกับด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยมีการปลุกจิตสำนึกของนักเรียน ซึ่งมุ่งเน้นการปฏิบัติเพื่อนำความรู้ ไปใช้ในการดำเนินชีวิต ประจำวัน โดยเฉพาะด้านระเบียบวินัย และด้านพฤติกรรมของนักเรียน เพื่อยกระดับการพัฒนาทางด้านจิตใจให้มั่นคง มีคุณธรรม มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่ห้องเรียน เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมกิจกรรมโดยการลงมือปฏิบัติจริง นักเรียนได้รับความรู้คู่คุณธรรม และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการดำเนินงานตามกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนบ้านบางเลน ได้รับรางวัลด้านคุณธรรมดังนี้ โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติประจำปี พ.ศ. 2566 ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน